สวัสดีเจ้า ถึงเวลาเติมเสบียงประจำสัปดาห์แล้วนะเจ้า ปะ เราไปเก็บของสดเข้าตู้เย็นกันดีกว่าเจ้า ติดนี้ซื้อมาเต็มโต๊ะเลยนะเจ้า มีขนมปี๊บตวย เพราะว่าน้องแฝดกินนักขนาดเลย หลายคนสงสัยว่ายะใดแม่ต้อมถึงมาล้างหมูล้างไก่ก่อนจะเก็บนะเจ้า ห้องครัวบ้านแม่ต้อมเนี่ยมันเป็นครัวเปิดนะเจ้า บ่ใจ้ห้องแอร์ แล้วก็อากาศมันฮ้อนขนาดเลย แล้วเวลาเราเดินทางจากห้างมาบ้านเนี่ย มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะเจ้า พอแม่ต้อมปิ๊กมาถึงบ้านเนี่ย แม่ต้อมก็ต้องฟั่งเอาของสดปิ๊กไปแจ้ช่องฟรีซให้เร็วที่สุดนะเจ้า เพื่อป้องกันบ่ให้มันเน่าเสียก่อน แต่จริงๆแล้วไผจะล้างก่อนเก็บก็ได้เหมือนกันนะเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยเจ้า ตอนนี้แม่ต้อมกำลังเก็บสะโพกไก่นะเจ้า แม่ต้อมเก็บกล่องละ สองถึงสาม ชิ้น กล่องที่ใจเนี่ยเป็นกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะเจ้า แต่ก่อนเนี่ยแม่ต้อมจะเก็บใส่ถุงแกงหรือว่าถุงฮ้อนนะเจ้า แต่มีคนบอกว่ามันเป็นการเพิ่มขยะ เปิ้นก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เป็นกล่องพลาสติกนะเจ้า ที่สามารถล้างแล้วก็เอาปิ๊กมาใช้ซ้ำได้ ไผที่พอจะมีงบนักหน่อยนะเจ้า ก็หาซื้อกล่องที่ลดการเกิดแบคทีเรียมาใช้จะดีขนาดเลยนะเจ้า แม่ต้อมก็กำลังเล็งๆอยู่นะเจ้าว่าจะหามาใช้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ากล่องที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยมันใช้ซ้ำมาหลายรอบแล้วนะเจ้า พอปิดฝาเสร็จแล้วนะเจ้าก็เอาไปแจ้ช่องฟรีซทันทีเลย ตู้เย็นของแม่ต้อมนี่เป็นขนาด สิบหก คิวบดายนะเจ้า ก็บ่น้อยบ่ใหญ่ สามารถตุนของสดสำหรับกิน สามถึงสี่ คนนะเจ้า ต่อสัปดาห์ได้แบบสบายๆเลยเจ้า กุ้งขาวไซส์ใหญ่นะเจ้า อันนี้แม่ต้อมจะซื้อมาไว้สัปดาห์ละประมาณหนึ่งกิโล เนี่ยแม่ต้องเอามาใส่กล่องไอติมอย่างนี้นะเจ้า กล่องไอติมเนี่ยมันจะมีความหนาพอสมควร ใจดีขนาดห้ามขว้าง เอาไปเติมน้ำให้ท่วมกุ้งนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็แจ้ฟรีซทันทีเจ้า หมูบดแม่ต้อมซื้อมาสัปดาห์ละหนึ่งกิโลกรัม เอามาแบ่งเป็นก้อนนะเจ้า ก้อนละหนึ่งร้อยกรัม ถ้าเก็บในกล่องเดียวกันเนี่ยแม่ต้อมจะเว้นระยะห่างแต่ละก้อนไว้หน่อยนึง เวลาที่เราเอาออกมา จะเอามาทำกับข้าวกินนะเจ้า บางเตื้อเราเอาออกมาแค่ก้อนเดียวไง เราจะได้แซะออกมาง่ายๆนะเจ้า ของสดที่แช่แข็งไว้เนี่ย จริงๆแล้วสามารถเก็บได้เมินขนาดเลยนะเจ้า บ่เสียง่าย แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเก็บได้เมินมอกใดก็จ้าง เราก็ควรจะเก็บแค่พอกินนะเจ้า ประมาณติดสองติดก็พอแล้ว อ่า บ่ควรจะเก็บเมินเกินหนึ่งเดือนนะเจ้า ลูกชิ้นหมูนะเจ้า แม่ต้อมก็จะซื้อติดตู้เย็นไว้เนาะ เอามาแบ่งใส่ถุง ถุงละประมาณสิบแก่นเจ้า เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเวลาน้องแฝดกินมาม่าอย่างเงี้ยนะเจ้า ก็จะได้เอามาใส่ตุย ไส้กรอกไก่หนังกรอบนะเจ้า แม่ต้อมจะเก็บถุงละหกชิ้น ก็คือน้องแฝดจะกินคนละสามชิ้น ไส้กรอกเนี่ยเราจะต้องเก็บใส่ช่องฟิตตลอดเลย ถ้ามาอ้านนะมันจะเป็นเมือก แล้วมันก็จะเสียโวยนะเจ้า ตอนที่แม่ต้อมทำพิซซ่าขายนะเจ้า แม่ต้อมก็จะเก็บอย่างเงี้ย ตึงไส้กรอก แฮม เบคอน ปูอัดอย่างเงี้ยเจ้า เก็บใส่ช่องฟิตไว้ตลอดเลย ติดนี้ซื้อสันนอกมานะเจ้า แม่ต้อมล้างก่อน เพราะว่าจะแล่แล้วก็จะหมักเลยนะเจ้า อันนี้แม่ต้อมแล่ให้มันหนาประมาณหนึ่งเซนนะเจ้า จะเอาไว้ทำหมูทอดทงคัตสึ แล่ไว้สี่ชิ้นเจ้า แม่ต้อมจะเก็บซ้อนกันไปเลย เพราะว่าจะเอาออกมาทำพร้อมกันทีเดียวหมดเลยถึงสี่ชิ้น แต่ถ้าไผ่จะเอาออกมาทำทีละชิ้น แนะนำให้เอาถุงแกงวางขั้นแต่ละชิ้นไว้นะเจ้า เวลาเอาออกมาจะได้เอาออกง่าย จะได้แยกง่ายนะเจ้า ส่วนที่มันติดมันเนี่ย แม่ต้อมจะเก็บไว้เป็นก้อนอย่างนี้เลย เอาไว้แกงนะเจ้า ส่วนที่มันเป็นเนื้อล้วนเนี่ย แม่ต้อมจะสไลด์บางๆ แล้วก็จะหมักเป็นหมูนุ่มไว้เจ้า เวลาหมักก็ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนะเจ้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำมันงา แล้วก็นมข้นจืดหน่อยหนึ่งเจ้า เสร็จแล้วก็นวดให้เครื่องมันซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็เอามาแบ่งใส่ถุงไว้นะเจ้า แม่ต้อมแบ่งใส่ถุงถุงละหนึ่งร้อยกรัม มีคนถามว่าเวลาเอาออกมากิ๋นน่ะ เยียะอย่างใดนะเจ้า วิธีแรกก็คือเอาออกจากช่องฟรีซมาไว้ในช่องเย็นธรรมดา ก่อนที่เราจะเอามาใจ๊อะวันหนึ่งนะเจ้า เพื่อให้น้ำแข็งมันละลายก่อน วิธีที่สองก็คือเอามาละลายน้ำแข็งในไมโครเวฟเลยเจ้า ง่ายดี เปิดฝาแล้วก็เอาตี้ครอบเนี่ยนะเจ้าครอบไว้ ใช้ไฟละลายน้ำแข็ง รอบแรกเนี่ยห้านาทีเจ้า พอครบห้านาทีเอาออกมากลับด้านนะเจ้า แล้วก็เอาเข้าไปเวฟต่อแหมห้านาที โดยใช้โหมดละลายน้ำแข็งเหมือนเดิมเจ้า ระยะเวลาในการเวฟเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความหนาของหมูของไก่แหมกำหนึ่งนะเจ้า ลองจิ้มจิ้มดูนะเจ้า ถ้ามันนิ่มพอที่จะหั่นได้แล้วเนี่ย ก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปทำกับข้าวเจ้า ไก่ก็ทำเหมือนกันกับหมูเลยนะเจ้า อันนี้เป็นวิธีการจัดเก็บของสดที่แม่ต้อมทำมาตั้งแต่สมัยเปิดร้านอาหารแล้วนะเจ้า รวมๆแล้วแม่ต้อมน่าจะทำอย่างนี้มาเป็นซาวปีแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ไปด้วยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า